ขยับขึ้นหรือไม่สองอันดับโลกล่าสุดวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยหลังเอาชนะวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติออสเตรเลีย สามต่อศูนย์ เซตในศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม ความเคลื่อนไหวหลังจากที่ตบลูกยางสาววอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยภายใต้การนำทีมโค้ชด่วนดนัยศรีวัชรเมธากุลนำทีมเอาชนะตบสาวแดนจิงโจ้วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติออสเตรเลีย สามต่อศูนย์ เซต ด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ ยี่สิบห้าต่อสิบหก ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ในศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม เอ นัดแรก ทั้งนี้ก่อนเกมดังกล่าวตบลูกยางสาววอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยอยู่ในอันดับที่ สิบเจ็ด ของโลกมี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกจุดเก้าเจ็ด คะแนน และหลังจากเกมที่เอาชนะตบสาวแดนจิงโจ้วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติออสเตรเลีย สามต่อศูนย์ เซตด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ ยี่สิบห้าต่อสิบหก ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ทำให้ล่าสุดลูกทีมของโค้ชด่วนดนัยศรีวัชรเมธากุลขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ สิบหก ของโลก มีเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบจุดห้าหนึ่ง คะแนน สำหรับตบลูกยางสาววอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจะลงสนามในรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม เอ นัดที่ สอง ด้วยการพบกับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติมองโกเลียในวันศุกร์ที่ หนึ่ง กันยายนนี้ที่สนามชาติชายฮอลเวลา สิบแปดนาฬิกา